ขอโป้หน่อยขอโป้หน่อยครับโป้ขอโป้หน่อย โอ้โหนี่ครับผมล้างครับผม สุดยอดเลยแล้วนี่ใหญ่กว่าตะกร้าผมยิงนี่
โอ้นี่เฮ้แม่มันเลย
<laughs>
ดำปีเลย
โอ้นี่เลยครับผม
เออ
โดนไปหนึ่งแม่ครับในพานโอ้นี่นี่นี่อันไว้อันนี้ไว้ทอดครับผมนี่แม่แกครับเอาไว้ทอดมาใส่ต่อนะครับผม
เป็นหนึ่งแม่ครับ
วันนี้หลายๆครับโอ้โห ไม่ต่ำกว่า ห้าหกโลครับ โอ้ครับมาปลาของดีครับผม อืมกิ่งสายโอ้โหดู
จะโวยเลย
นี่แหละมาครับมาดูครับอืม เป็นรอยเลยครับ บือ อืม นี่ครับผมลังครับผม เห็นโน่ลังโคตรใหญ่เลยครับ ใหญ่มากเลยครับ
ไหนเป็นเข่งไหม
โอ้ใหญ่คัน
ฮะ
ไม่เคยเห็นใหญ่เท่านี้แหละ โอ้โหนี่ครับผม โคตรใหญ่เลยครับ ลัง ใหญ่มากเลยครับ ใหญ่ที่ตีมาเลยนี่ โอ้ครับผมลำผมเดียวครับโอ้ยืนอยู่เฉยๆลำผมนี่บินมาตุบเลยโอ้ปวดแล้วครับเริ่มปวดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เอากรรไกร ตัดก่อน
มันยังอยู่
โอ้เชิงยุบยุบยุบเลย เชิงปวด
มันไปลอยมาตอนไหน
จาก
โอ้แล้วไป
มาติดตอนนี้
เนี่ยไปทางนั้นแล้วนะ
ตัดมันเลย แขะเอาทั้งหมดเออแขะทั้งหมดออกก่อน
ยังเมียยังเหลืออยู่เห็นเมาไหมเนี่ย ยังเมียยังเหลืออยู่นี่รังมันดู
ขอโป้หน่อยขอโป้หน่อยครับโป้ขอโป้หน่อย โอ้โหนี่ครับผมล้างครับผม สุดยอดเลยแล้วนี่ใหญ่กว่าตะกร้าผมยิงนี่ กล้าเทียบไม่ได้ครับผม นี่ เต็มทุกอนูขนเลยนี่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  อ๋อผมโอ้ สวนครับผมเอาเดี๋ยวมาแกะกันครับผมแม่ก็ยังเหลืออยู่ครับ ได้ครับผมโอ้โห
นี่พันใหญ่พัน
เนี่ย
เนี่ยพันใหญ่ครับพันใหญ่
แต่เมียยังไม่หมดเดี๋ยวนะ
นี่สุดยอดครับผม
พันใหญ่ครับ
พันพันไก่ยัง
เนี่ย เดี๋ยวเอาแม่แก่มันทอดให้กินนะครับ
ผมโดนนั่นนี่ โดนคนเดียวด้วยแม่ พอจุดปั๊บแม่ทิ้งดิงตุ๊บ
นี่นะ
ตกพันไก่เลยแม่นึง
ดังโพะเนาะ
ใครขี่
ไอ้ฮานี่ต่อเสียงดังเดี๋ยวกี้
เอาครับขอแกะสักครู่ครับผม
ทีมตั้งหลายที่เอา
โอ้นี่ครับวงเดียวครับผม อื้อหือ สุดยอดเลยวงเดียวนี่ รุ่นนี้ประมาณสามสองโลไปครับ วงนี้
ได้
ปาด เอาแกะกันทีนี้ อู้ดูแม่นี่
เขาแกะเองกิน
ไอ้หาไว้มาไว้ตีเลยไปกลัวมียังเหลือหลายอยู่
แม่ครับผม วงนี้วงเดียวเลยครับ มีนางพญาอยู่ตรงนี้ครับผมนี่นางพญามัน
วงนี้วงไหนอีกวงหนึ่งสามวงอีกสามวง
พวก พวกใหญ่ๆนี่จะเป็นนางพญา
อืม
แต่ว่าโมเนี่ยมันจะเป็น ต่องาน ต่องานมัน นางพญามันจะตัวใหญ่กว่าเขาเลยนี่นี่ยังจะออกนางพญา
นายกันไก่ จริงไข่
เอาไหม
แม่มัน
โอ้รังใหญ่เลย
แม่มัน
มีเมียมันนั่น
แม่มัน
ร้อน
นอน
นอน ไหน โอ้นี่เฮ้แม่มันเลย ดำปีเลย
โอ้นี่เลยครับผม
เออ
โดนไปหนึ่งแม่ครับในพาน
มีหนึ่งแม่ครับ
นี่เดี๋ยวยาอย่างดีเดี๋ยวกูดิ
เดี๋ยวสักครู่ครับผม จะเอาแม่นี่แหละไปทอดกินเลยครับผมแม่แกนี่ ปอด จะหารู้ละวัน ครับ
ไปขายเถอะ
โอ
พัดจากสอง้ขีดก็พอ
นะครับผม ก็ เราจะผัด กะเพราต่อครับวันนี้ เมนูเรา เครื่องเคียงครบแล้วครับนี่
เย็นไปดูไอ้ตรงไหนว่าหวยเราออกเป็ด
ต่อของเรา โอ้นี่จะห้าโลครับผม
มันออกเจ็ดหก
สุดๆหืม มาใส่ต่อนะครับผม วันนี้หลายๆครับโอ้โห ไม่ต่ำกว่า ห้าหกโลครับ อืม นี่ครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้วเอาชิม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 เร็วเร็วเร็ว
จานเด็ดจานเด็ด
ไม่น่าจะอร่อยหรอก เจ็บแขนนาพัดไม่ค่อยคล่อง
มันบูดไว้นี่ อืม
นี่
ใช้ได้เลย เยี่ยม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 
โอ้ ระบมระบม ร้อนนะ
ปวดเลยนี่ ปวดเลย
วัดเลยยุบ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 เลยเด่น
วายต่อเว้ย
เอามาเป็นร้อยลังเดี๋ยวเห็นเคยโดนต่อย
เออกลับ ก็ เดี๋ยวไว้กันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้มีอีกลังหนึ่งครับพรุ่งนี้มีอีกลังหนึ่ง
โอ้นี่นี่นี่อันไว้อันนี้ไว้ทอดครับผมนี่ สีดำดำนี่ แม่แกครับเอาไว้ทอด สุดยอดแล้วครับผม
เดี๋ยวพรุ่งนี้ มีอีกลังหนึ่งพรุ่งนี้
มือมือเศร้าเลยนี่